โอ้เนื้อที่กว้างขวางครับ
มันก็สิของมันธรรมชาติอยู่ในนี่อัตราการรอดมันหลายพุ่นเต็มเงาพักอยู่พุ่น
เกาะกันอยู่
เออ
บ่อนี่หลายบันไดครับเนี่ย
บ่อนี่ไร่เดียวจ้า
ไร่เดียวครับ
จ้าบ่อนี่ไร่เดียว
ปล่อยหลายบันไดแม่ปู
บ่อนี่เอาลงสองพันกูคือกันเพราะมันบ่อใหญ่
อืม สองพันคู
อ่าได้หกเดือนเริ่มมาเก็บขึ้นได้เลย
อืมครับ
เก็บลูกขึ้นไปอนุบาลไว้บ่อซีเมนต์ขายได้เลย
ครับ
จ้า
ตีเลขก็ข่าวตีเป็นเงินก็ข่าวเนาะ
จ้า
พันคูคนละแปดสิบ แปดหมื่นแม่
อืม <laughs> เท่านั้นละ
เป็นแสนหรอวะเนี่ย
บ่หลายดอก
ว่าอะไรเนาะ
อืม
ครับตอนนี้เป็นทุ่งนานะครับเป็นสถานที่เลี้ยงปู ของคุณแม่พ่ออีกหม่องนึงนะครับ วันนี้มีแขกมาเยี่ยมมาชมเพิ่นครับ เกาะยังเต็มนี่ครับ
อืมนี่ละยามหมู่เว้นจะขึ้นมาเล่น ปูซุ่มขึ้นมาแบบในส่วนมากจะเป็นปูท้อง
เนี่ย
จ้ะ
มันหลีนะเห็นปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ย
แม่น
จริงๆคือมันหลายนะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่มันก็เห็นห้องมันก็หลีหนีเดี๋ยวไปเห็นเลย
ปูเลี้ยงมันจะเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่เอ้ยอีตัวเล็ก นี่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 
เห็นเห็นตัวหน่อยครับนี่ นี่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงนี้ตั้งหลายนึง เดี๋ยวแต่ธรรมชาติเนาะ มันที่นี่เบิ่งช่วงคือมันเดี๋ยวบ่ให้เห็นมันตัวมันเนาะเขาต้องมาเทียบตรงนี้ครับแม่เขาจะได้ทำคืนเลยบ่ครับใต้ใต้ไฟใต้โคมเล่นบ่
ไป ต้องยามมื้อคืนจ้ะ จ้ายามมื้อคืนไต่โคมมาเก็บเอาเก็บยามมื้อคืน
อืม
การที่เราจะเลี้ยงบ่อดินเราเฮ็ดน้ำ ลึกแค่สามสิบเซนก็พอแล้วเราบ่ต้องรองพื้น
ครับ มันอยู่ของมันตามธรรมชาติเลยเนาะ
จ้ะพูนพูนพูนพ่อใหญ่ เพิ่นเพิ่นเพิ่น
โอ้ไงครับ
เราบ่ต้องรองพื้นพูน
ครับ
เราปล่อยน้ำปล่อยไปปล่อยมามันขังอยู่แล้วเราก็เอาอีปูมาเลี้ยง
ครับ
มันก็สิของมันธรรมชาติอยู่ในนี่อัตราการรอดมันหลายพุ่นเต็มเงาพักอยู่พุ่น
เกาะกันอยู่
เออ เวลาเราอยากเอาเราก็มาเก็บเอายามมื้อคืนเอาง่าย
ครับ เอาเอาต้องคัดขึ้นเนาะคัดตามไส้เห็นบ่ครับแม่
จ้าตามไส้ที่ ลูกค้าจอง
ครับ
จ้า
จองแม่พอพันแม่พันกะเท่าไหร่นะสามสี่เส้นบ่ครับที่แม่ว่า
จ้าสี่เส้นขึ้นไปฮอดหกเส้นพ่อแม่พันธุ์เฮา
ครับ อืม
หญ้านำหมู่นี้เฮาก็จงไว้อย่าให้มันเหี่ยนคักจงไว้ให้ปูหลบมันจั่งบ่ฮ้อนแดดถ้าเฮาบ่มุงสแลม
ครับ
เฮาเลี้ยงเฮาเฮ็ดคูอ้อม
ครับ
เฮ็ดระบบปิดบ่ให้น้ำเข้าได้ขุดกระเบื้องลึกลงสามสิบเซนซักมันจะแน่นเองมัน
ครับ
ถ้าน้ำบ่เข้ามันก็บ่มีสารพิษอีปิงก็บ่เข้า
อืม
อ่ายาฆ่าหญ้าบ่เข้ายาสารเคมีพวกปุ๋ยพวกฆ่าแมลงบ่เข้า
ครับ
ปูเฮาก็แข็งแรงมันก็ใหญ่ตลาดเฮาก็ต้องการหลายปูมันอ้วน
นี่ได้ฮู้มันอะ <laughs> ขุดลง
จ้ะ หลายหู้พี่หลายโพดพุ่น
บ่เห็นมันดอกตียามมันฮอดสิเด้
จ้ะ
ปานไปขุดอยู่อั่นทงไร่ทงนาเลยครับนี่ก็เห็นฮูปูขุดเอาเนาะ
เออบ่ได้ขุดแล้วอยู่นี่ดังเรดาร์นี่เอาลัดนก
โอ้นกมาอีกตัวเนี่ย
นกมากินปูศัตรู
บ่กลางไว้เลยเซ็ตบ่ครับเซ็ตนกเบิดบ่จำเป็นนะครับเนาะก็จะจักมัน
บ่อนี่เอาลงสองพันคูเพื่อที่อ่าสิได้ปล่อยล่มกระเบื้องออกปล่อยออกไปทางพุ่นเพราะอีแม่จะอ้อมออกไปเบิดพุ่นเริ่มแอมออกไปละเหลืออีกสองไร่
ครับ คือว่าสองสองไร่ที่วางแผนไว้บ่ครับ
แม่นสองไร่เมื่อบวกกันกับตัวนี้ก็สิเป็นสามไร่สองงาน
ครับ
กับบวกนั่นก็สิเป็นสี่ไร่พอดี
อืม
ก็คิดว่าน่าจะพอรองรับลูกค้าพอสมควร
โอ้วางแผนอาณาจักรปูตัวนี้ ข้างๆเนี่ยบ่แม่ร่องข้างของเพิ่นครับเนี่ยนี่ของแม่เบิดครับเนี่ย
ใช่ อันนี้บ่อปลาดุกตัวนี้
บ่ปลาดุกเนาะ
เออ
เพราะช่วงนี้บ่หนามันเนาะครับเนาะ
จ้าเอาออกแล้วบ่อปลาดุก
กันเดี๋ยวโอกาสหน้าค่อยสิมาเยี่ยมยามเบิ่งปลาดุกเบิ่งครับเอาเพิ่นออกเปิดบ่อละ
พี่ก็ได้
ถ้าคือจะไปเห็นไกลๆพู้นน่ะคือก็เป็นบ่อปูคือกันบ่ครับแม่
จ้าบ่อปูอันนั้นก็บ่อปูคือกันบ่อเฮานี่ล่ะ
แม่ได้มาเฝ้าบ่นี่
บ่จ้าบ่เฝ้า
บ่อยเลย
ปล่อยเลย
ห่วย
ไว้เทวดาเพิ่นเฝ้าให้
เทวดาเฝ้าให้ก่อนเด้อ
<laughs> พุ่นน่ะฮู้
จะฮู้ปูบ่ครับโอ้เต็มเลยครับข้างบน
พุ่นน่ะล้มแขนบุญตัวอันยามมื้อคืนย่างบ่ได้แล้วนี่
ค่อยๆย่างค่อยไต่ไปครับเนาะ
อืม
แต่
หนีเด้อสูเอ้ย
เก็บอ้าวเต็มนี่เก็บแม่เก็บเองมาครับ
เก็บเองจ้าเนี่ยอันนี้ก็เฮ็ดวิธีเริ่มแรกที่จะเฮ็ดบ่อเลี้ยงปูให้เฮ็ดแบบนี้เขามักหลาคือกันถ้าสิเฮ็ดก็เฮ็ดแบบนี้
ครับ
เฮ็ดง่ายๆบ่ได้เฮ็ดเลิก
ขุดร่องเนาะ ก็คือเป็นโอ้เป็นให้ได้เห็นตัวอย่างเลยครับคือการเริ่มต้นเนาะ
จ้ะ อ่านี่คือการเริ่มต้นเฮ็ดบ่อเฮ็ดแล้วก็ค่อยเปิดน้ำใส่ไว้ให้มันขัง
ปรับหน้าดิน ครับ
เอาข้าวมาหว่าน
เขาว่านี่ครับ
ข้าวหว่านไว้ให้มันเป็นหญ้าแล้วให้ปูกิน
ครับ
มันใหญ่คนก็ได้เกี่ยวพร้อม
อืม
ปูมันจะกินเฟี้ยงได้กินต้นข้าว
ครับ
จ้ะ นี่ล่ะเฮ็ดแบบนี้ล่ะ กำลังขยาย ลงทุนเที่ยเดียวได้กินฮอดลูกฮอดหลาน
ไปครับไปเบิ้งบ่อพุ่นมาครับ ข้างๆกับที่แม่บ่ครับเนี่ย
บ่อันนี้ที่แม่ป้า
โอ้ไม่ป้า
ที่พี่สาว
ที่อยู่บริเวณนี้หลายปานใดครับ
สามไร่สองงาน
ทำไรสองงานเนาะ
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้เพิ่นปลูกยังครับแม่
แม่ปลูกผักหอมเป
หอมเปปลูกผักปลูกสวนเนาะเป็น
ปลูกผักหอมเปแล่นตลาดเมืองทอง
ครับ
ยี่สิบเจ็ดปีมิตรนี
ยี่สิบเจ็ดปีไม่ใช่นี่ นี่ครับ เริ่มต้น
มาเลี้ยงปู
ไม่บ่สายครับ
สองปีเบิดนี้
เราจับทางถึกเนาะ บ่อนี่หลายปานใดครับเนี่ย
บ่อนี่ไร่เดียวจ้ะ
ไร่เดียวครับ
จ้ะบ่อนี่ไร่เดียว
ปล่อยหลายปานใดแม่ปู
บ่อนี่เอาลงสองพันกูคือกันเพราะมันบ่อใหญ่
อืม
มันบ่อใหญ่ขนาดไร่นี่ลงได้สองพันคู
สองพันคู่
อ่าได้หกเดือนเริ่มมาเก็บขึ้นได้เลย
อืมครับ
เก็บลูกขึ้นไปอนุบาลไว้บ่อซีเมนต์ขายได้เลย
ครับ
จ้ะ
ตีก็ข่าวตีเป็นเงินข่าวเนาะ
จ้ะ
พันคูคนละแปดสิบ
<laughs>
แปดหมื่นแม่
อืม <laughs> เท่านั้นละ
แสนบ่ว่าเนี่ย
<laughs> บ่หลายดอก <laughs>
บ่หลายอยู่เนาะ เอาครับ เบิ่งครับแนวทาง น้ำเฮานี่ก็คือเฮาบ่ต้องเปลี่ยนเนาะก็คือเติมเรื่อยๆครับ
น้ำบ่ได้เปลี่ยนจ้ะน้ำบ่ปูผ้าบ่รองซีเมนต์บ่ได้รองผ้าใบ
อืมครับ
น้ำเฮาสิมีแต่คอยเติมอย่างเดียวเอาข้าวมาปลูกไว้ขอบๆจ้ะนี่ข้าว
ครับ ครับ
ปลูกไว้ขอบๆเฮ็ดไว้ให้เพิ่นย่างอ้อมแล้วเพิ่นก็หลบห่มแล้วก็กินเป็นอาหาร
ครับกินพร้อมแน่เนาะ
อ่าประหยัดอาหาร จ้ะธรรมศาสตร์นี่ล่ะรอดมากที่สุดคือเลี้ยงบ่อดินแบบนี้ลูกฟาร์มจะได้ดีที่สุดคือเลี้ยงแบบนี้ คันสิไปเลี้ยงในบ่อเอ่อผ้าใบ บ่อผ้ายางบ่ต้องไปทดลองเลยเสียดายเงิน
ครับ
เสียดายเงินแพงไว้ไปซื้อแนวกินไปวัด <laughs> กันสิเลี้ยงเลี้ยงแบบนี้ประหยัดกว่าแล้วก็ได้หลายพร้อมจ้ะให้เฮ็ดแบบนี้อ่ะดี
ครับ ครับเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ
อยาก เอออยากให้ลูกค้าได้อยากให้ลูกฟาร์ม มีตีนมีมือคือกัน จ้ะ
อ่าไม่ต้องเปลี่ยนครับเติมใส่ให้มันเต็มอยู่ตลอดกับพ่อ
อืม
มันเคยเคยมีถ่วมบ่แม่นี่ฝนตกมาจั่งซี้
บ่
บ่ครับ
น้ำเข้าบ่ได้
อืม
น้ำขึ้นบ่ได้
ก็สิได้อยู่ประมาณของเขาเนาะ
จ้ะ
ครับส่ำบ่อนะครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเฮามาชมมาเบิงนะครับอยู่ที่ อ่า
บ่อดิน
บ่อดินครับของแม่ครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ
บ่อดินบ้านปูนาของแม่พร
ครับ บ่อดินบ้านนาของแม่พรนะครับ
เออ
ครับก็เป็นวิธีการเลี้ยงนะครับที่เป็นเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเนาะ
จ้ะธรรมศาสตร์นี่แหละดีมากเลย
ครับเอาตอนนี้ครับแม่ครับ แม่มีหยังอยากฝากให้ท่านผู้ชมบ่ครับ
จ้าถ้ากับบ่มีหยังหลายยายพรถ้าผู้ใดอยากเลี้ยงก็มาศึกษาเบิ่งบ่อดินบ่อดินคันมีเวลาบ่ไกลก็พอมาได้ก็มาถ้าโควิดหายเขาจะได้รู้ว่ามันเลี้ยงแบบใดบ่ได้ลงทุนหลายมีเงินหน่อยๆก็เลี้ยงได้บ่จำเป็นต้องลงทุนหลายคือเขาเฮ็ดอ้างกันใน YouTube
ครับ
เด้อสละมีเท่านี้ละ
ครับผมแต่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผมที่มีผู้สนใจได้ติดต่อมาหาแม่ครับ
จ้า อ่าถ้าผู้ใดคิดฮอดยายพรอยากใช้หนี้หรือว่าอยากเลี้ยงปูไปใช้หนี้ก็โทรมาหา ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกเก้าแปดเก้าแปดเจ็ดจ้า
ครับผม
จ้า
สำหรับวันนี้รายการเบิ่งอีสานบ้านเฮาต้องขอขอบคุณแม่พรหลายๆครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีพี่น้องเบิดสุคนจ้า
แล้วก็ขอบ ครับ สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับที่รับชมนะครับ มีหยังก็แนะนำสอบถามมาได้ครับผม
อ่าอยากรู้จักหยังก็ถามมา
มีหยังก็สิค่อยแนะนำกันไป ครับสำหรับวันนี้ครับขอสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ